สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมก็มาซ้อมยิงปืนตามปกตินะครับ ที่สนาม ยิงปืนเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับ วันนี้นะครับก็จะให้ทุกคนได้เห็นถึงการ grip ปืนนะครับผมว่าการ grip ปืนเนี่ยสูงต่ำมีผลยังไงกับการ ปืนดีดดิ้น recoil เป็นยังไงบ้างนะครับ การ grip ต่ำนะครับผม สำหรับท่านที่ไม่เคยได้เรียนยิงปืนอะไรมาก่อนนะครับ มาถึงสนามก็ยิงปืนตามปกติสบายๆนะครับไม่มีทฤษฎีอะไรนะครับ มันก็จะเป็นการ grip บางท่านนะครับผมย้ำว่าบางท่านนะก็เป็นการ grip ต่ำแบบนี้นะครับ แล้วเราจะวันนี้นะครับเราจะมาดู ผลของการ grip ต่ำนะครับ ว่าปืนจะดีดดิ้นยังไงบ้าง กับการที่ grip ปืนสูงแบบนี้นะครับ ปืนจะดีดขนาดไหน รอชมกันนะครับ มาดูกันชัดๆนะครับ กับการ grip ปืนต่ำนะครับ ถ้าหากแล้วว่าเรายังไม่ถนัดกับการยิงปืนนะครับ บางท่านอาจจะ grip ปืนต่ำแบบนี้นะครับ แน่นอนครับผม ปืนอาจจะดีดดิ้นได้มากนะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนลักษณะการ grip ปืนนะครับผม มาเป็น แบบนี้นะครับ thumb forward หรือ high นะครับ ลักษณะนี้จะช่วยประคองปืนได้ดีขึ้น นะครับผม แล้วปืนจะดีดดิ้นน้อยลงนะครับ มาดูผลลัพธ์กันเลยครับ โอเค สำหรับการ grip ต่ำนะครับผม นัดบรรจุ ลักษณะนิ้วของผมนะครับ จะวางต่ำแบบนี้นะครับ ลองดูกันนะครับ เห็นไหมครับปืนทำงานได้ไม่ปกตินะครับ สไลด์ไม่สามารถป้อนลูกได้นะครับผม มีการค้าง นี่นะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ปืนผมชี้ในแนวสนามนะครับปลอดภัยนะครับ แต่อยากให้ท่านได้เห็นนะครับ ถึง ลักษณะการเก็บต่ำ ปรับกล้องใหม่นะครับขอโทษครับ กระสุนอยู่ในลักษณะแนวนี้นะครับ แก้ไขตัวปืนก่อน ปืนปลอดภัยนะครับ อีกแบบหนึ่ง มาดูรอยกระสุนนะครับ อีกแบบหนึ่งถ้าท่านได้ ทำการ ยิงปืนนะครับอบรมอะไรมาสักระยะหนึ่งนะครับเก็บปืนที่ถูกต้องนะครับ ลักษณะ high grip หรือ thumb forward ครับปืนก็จะมีการดีดดิ้นน้อยลงนะครับ แล้วก็ กระสุนนัดต่อไปก็จะเลื่อนไหลเข้ารังเพลิงได้ง่ายขึ้นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นัดต่อไปกระสุนอยู่ในรังเพลิงแล้วนะครับ ทำงานได้ลื่นไหลต่อเนื่องนะครับ ก็ขอฝากเรื่องการกริปปืนให้ท่านได้สังเกตตัวเองนะครับ ว่าท่านใดกริปปืนต่ำ หรือว่ายิงปืนไปแล้วเอ๊ะทำไมปลอกกระสุนแจมลูกไม่ป้อนเข้ารังเพลิง ยังไงก็ลองดูเทคนิคนี้ดูนะครับ ว่าสังเกตตัวท่านเองนะครับว่าท่านกริปปืนได้ถูกต้องหรือไม่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ต่อท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอขอบคุณครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ